เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Y'bneth ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หรือต้นไม้ของพ่อนั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Y'bneth ของผมเองนะ อ่าก็มารับชมกันเลยครับว่าจะตึงขนาดไหนนะครับเกมนี้นะ ก็กดมาใน rank ประมาณ ยี่สิบแปด ดาวด้วยนะครับ โอเค ก็เป็น Y'bneth offlane นะครับวันนี้ ผลักไปหนึ่งทีตบไม่โดนว่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามขโมย creep ป่าตัวเล็กเขานะครับทุกคน ก็ creep ป่าเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งเลยนะที่ ทำให้ฝั่งเขาจนได้นะครับ หรือทำให้ป่าเขาไม่เลเวลสี่นั่นเองนะครับ เมื่อมา gank เรานะ หรือว่าตัด ตัดเวลาเขา gank เรานะครับ เขาจะได้ไม่มี ulti มา gank เรานะ ประมาณนี้นะครับ แพนด้าตัวนี้มันจะเกินไปแล้วว่ะ วิ่งตามเรามาอย่างนี้ทุบไปหนึ่งที มาดิ execute สวย first blood ไปนะครับทุกคน แพนด้าคือแพนด้าเขา ตามเรานะครับเมื่อกี้ เพราะว่า skill สองของ Y'bneth เนี่ยยิ่ง รวบศัตรูได้เยอะเนี่ยยิ่ง damage แรงนะครับ แล้วก็ติด stun ค่อนข้างที่จะนานนะครับทุกคน อ่าพยายามใช้ skill สอง Y'bneth เนี่ย ตบให้ได้ จำนวนเยอะๆนะครับ ทั้ง creep ทั้งคนเลยนะ สามารถใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับ สำหรับ passive ของ Y'bneth นะครับ เมื่อ ใช้ skill ใส่ monster ป่าหรือ creep lane นะครับ ก็จะได้หนึ่ง stack นะครับทุกคน ส่วนถ้าใช้โดนคนเนี่ย ก็จะเพิ่มสอง stack นะครับทำให้ skill หนึ่งเนี่ย เมื่อเก็บครบห้า stack เนี่ย จะเป็นจากการจ้วงกลายเป็นการพุ่งนะครับ สามารถผลักศัตรูได้แล้วก็ติด stun นะครับทุกคน เป็น skill เคลื่อนที่ของ Y'bneth เลยก็ว่าได้นะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับ สามารถทำจังหวะใน teamfight ได้ค่อนข้างที่จะ โกงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้ผลักรัวๆนะ ก็มีผลเสียอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถโดน cancel ได้นะ ทุบไปหนึ่งที โอ้โห ไม่ติด stun ว่ะ ทูเลนตายแล้ว ว่าจะชงให้เขาได้ mega kill ซะหน่อยนะครับ ทูเลนเราก็ได้ quad kill ไปในเกมนี้ ก็ถือว่าเดินเกมมาค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ช็อตนี้ผมก็จะพยายาม wave buff ฟ้าเขานะครับ ด้วยความที่ว่าป่าเขาเป็นป่าคีล่าด้วยนะ ตัวบางนะครับ เปิด ulti ไป ได้ buff ฟ้าครับช็อตนี้ เนเจอร์เรียมครับค้ำไปนะ พุ่งออกมา โอ้โห โดนแช่ ชิมหายแล้ว โดนแช่ โอ้โห โดนแช่ โอ้โห ตายครับ คือแบบว่าช็อตเมื่อกี้โดนแช่จนเสียจังหวะเลยนะครับ Y'bneth เนี่ยตัวมันเก่งก็จริงนะครับ แต่มันโดน cancel ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ เลย ไม่นิยมนะครับ ได้หยิบมาเล่นซะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ตามกระแสนะนะต้นไม้ของพ่อนะครับ มันก็ชนเลนชนะ fighter หลายๆตัวนะครับ เช่นแพนด้าลิงโอเมนประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เป็นตัวแก้เลยนะ เพราะว่ามันตัวมันหนานะครับ damage ก็แรงนะครับ นี่ไง ตบไปหนึ่งทีเห็นไหม ยิ่งตบโดนหลายตัวเนี่ย ยิ่งเจ็บนะครับ หืม แห้งครับ เพราะว่าเมื่อกี้คีล่าโดนตบ อ่า มังกรเล็ก แล้วก็คีล่านะครับ เป็นจำนวนสองคนนั้นเลย damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ อ่า เป็นโบนัส damage นะครับ ถ้ายิ่งตบเยอะยิ่งแรงนะครับ พยายามรวบใส่ creep หรือรวบใส่คนจำนวนเยอะๆนะครับ จะแสดงประสิทธิภาพ Y'bneth ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคน เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ล้วงค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ ถ้าเก็บ stack ท่าหนึ่งไว้แล้วก็พุ่งไถ creep แล้วก็ตบนะครับ carry มีสะดุ้งเลยนะครับ บอกเลย ถ้าได้ตบนะครับ ตบโดนหลายๆตัวเนี่ย อาจจะ solo queue ก็ได้เลยนะครับ อ่า เล่น Y'bneth พยายามตบให้ได้เยอะๆนะครับ ทุกคนก็จะเล่นเก่งขึ้นมาเองเลยนะ เนี่ย ถ้าตบรวบนะครับ combo ก็จะตบรวบให้ได้หลายๆตัว แล้วก็ใช้ skill หนึ่งจ้วงนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นจะเป็นการพุ่งแทนนะครับ อื้อหือ มันหลบได้ปะเปิด ulti ค้ำไป ulti ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ รีเลือดได้ด้วยนะ เป็นเวทนะครับ โอ้โห คีล่ามา เพื่อนเราก็มาซ้อนหน่อยเพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่มาซ้อนแม่งโถมสี่ตัวแย่แล้ว โดนผลักด้วย โอ้โห ชิมหาย แห้ง โอ้ ช็อตนี้โดนไปสามตัวแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเกมเราก็ยังนำอยู่นะครับ เพราะว่ามีคนอื่นแบกนะ เพราะว่ามันสนใจแต่ต้นไม้นะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ สนใจทั้งๆที่ถึงทำอะไรเราไปเราก็แบบไม่ได้เสียหายอะไรมากครับ เพราะว่าเราเป็น offlane นะ ตัวเรามันก็เล่นค่อนข้างได้อยู่นะ แนะนำเลยนะครับ ต้นไม้นะ หยิบมาแก้ทางแพนด้าหรือลิงนะครับ สามารถหยิบได้นะครับ ถึงจะไม่ทุกเกมนะครับ แต่ถ้าเจอพวก true damage หรือฟลอเรนติโนเนี่ย ก็เล่นยากอยู่นะครับตัวนี้ ส่วนทางด้าน rune นะครับ ก็จะเอามาเป็น Golden เอ่อ Golden สิบ Golden Body สิบ แล้วก็ Spirit สิบ นะครับ แล้วก็ Forward สิบ นะครับ ก็เป็น rune tank วิ่งเร็วนะครับ เอามาใช้ในการเติมเลนนะครับ Spirit นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะ ตบไปหนึ่งทียังไง นี่ไงผลักใส่เลยคีร่าเหรอ พุ่ง Execute โดนแช่ จุกหลบ ulti โยกหลบเป็นไงล่ะ หลบ ulti ลัมเบอร์ได้ชิวๆนะครับ ยังไงเพื่อน ตบไปหนึ่งทีโดนลัมเบอร์ แต่เทลลงไปนอนก่อนนะครับ เห็นไหมสังเกต stack นะครับ stack ถ้าครบห้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการพุ่งนะ แล้วก็ตบแบบนี้นะครับ อ่า ตามจำนวนเลยนะ ยิ่งโดนเยอะ stack ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ อ่า ถ้าใส่คนก็จะเพิ่มทีละสอง stack นะครับ ตบ cancel โอ้โห แม่ง อัน skill สองเนี่ยไม่สามารถ cancel ulti อันนั้นเตียวเซียนได้นะครับ นี่ไงทุบนี่ไง แรงตบขี้หูโคตรแรงนะครับ เห็นไหม สังเกตได้นะครับ ถ้าตบโดนหลายๆตัวเนี่ย แรงนะครับบอกเลย จะจบเกมไวเลยหรือเปล่าเนี่ย เกมเดินมาแบบ snowball อย่างหนักเลยครับ จะจบภายใน แปด นาทีไม่ได้นะเพื่อน นี่ไง ตบไปหนึ่งที ออกสร้อยเขียวมาด้วยนะครับ เพิ่มในการเด้งเลือดนะ regen เลือดนั่นเองนะครับ เลือดเด้งรัวๆนะ ตัวนี้มันเก่งกับการรีเลือดนะครับ ยังไงวิ่งมาดิ อยากโดนตบก็วิ่งมาดิ บอกเลย ตบนี่ไงครึ่งหลอดโคตรแรง เห็นไหมทุกคนยิ่งตบใส่ creep เนี่ยยิ่งแรงนะบอกเลย อืม เล่นตัวนี้เนี่ยตบสะใจมากเลยนะ โอเค creep เลนบนก็เข้ามาแล้ว ulti มันก็สามารถค้ำไฟได้นะครับ อื้อหือโดนยก นี่ไงตบไม่โดน นี่เปิด ulti ค้ำไปยิงจิ้ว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 ถ้าเอ่อโดนสามเมตรก็ติด stun ด้วยนะครับ นี่ไงตบไป อื้อหือรวบใส่ creep เยอะๆครับ เทลโดนตบทีเดียวร่วงเลยนะ ไม่มี damage ตัวอื่นมาซ้อนเลยนะเมื่อกี้ นี่ไง ตัวพยายาม up skill สองนำนะครับ โคตรแรงอ่ะ ถ้าได้ตบอ่ะ เออ creep อยู่ในบ้านเขาออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เล่นได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่ายิ่ง creep เยอะ stack เรายิ่งเก็บง่ายนะครับ แล้วก็พุ่งตบพุ่งตบนะครับ ยิ่งฝั่งเขามีแต่ตัวบางๆด้วยนะ หวานหมูยิบเน็ตเลยจังหวะนี้ creep มาเยอะ เดี๋ยวพยายามรวบใส่ creep โอ้โหมันผลักออกว่ะ ถ้าไม่งั้นคีร่าโดนตบครึ่งหลอดไปละ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ คีร่าโดนผมโซโล่ไปนะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน โอเคครับ เกมนี้ผมก็ได้ที่สี่นะครับ เหรียญเงินแท้งนะครับทุกคน เป็น tank offlane นะ สำหรับ เอ็ ม วี พี ก็ยกให้ทูเลนเราไปนะครับ
I create.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน